พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 25 มกราคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณแครอน เฮริสัน ซัสแคตเชวัน แคนาดา ในหัวข้อ สืบค้นโดยละเอียด อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อ 1 ถึง 12 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อ 23 ถึง 24 ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงค้นดูข้าพระองค์ และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ และทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมันคานิรันดร์ คุณแครอน เฮริสัน เป็นพยานว่า
วันหนึ่ง สามีของดิฉันถามดิฉันว่า ดิฉันเคยเห็นสมุดจดบันทึกของเขาหรือไม่ ดิฉันแนะนำให้เขาลองหาดูที่ใต้เบาะของเก้าอี้ตัวโปรด ซึ่งสิ่งต่างๆ มันซ่อนอยู่ที่นั่น เขายืนยันกับดิฉันว่า เขาได้หาดูที่นั่นแล้ว ดิฉันตัดสินใจค้นหาดูอีกครั้ง สมุดบันทึกอาจเข้าไปอยู่ที่ใต้เบาะเกินกว่าที่มือใหญ่ๆของเขาจะเอื้อมเข้าไปถึง ดิฉันดึงเบาะรองนั่งออก และพบกับเศษขยะเล็กๆ ดิฉันสอดมือให้ลึกเข้าไปในเก้าอี้ แล้วดึงออกมาเจอถุงเปล่า กระดาษห่อเก่าๆ 2-3 แผ่น กระดาษทิชชู่เป็นแผ่นบางๆ นิตยสารเก่าๆหลายเล่ม และในที่สุดก็ส้อม แต่ก็ยังไม่พบสมุดจดบันทึก การค้นหาที่เก้าอี้ทำให้ดิฉันนึกถึงความสำคัญของการค้นหาหัวใจและชีวิตของดิฉัน เก้าอี้ดูสะอาดในครั้งแรกที่ได้เห็น เราต้องใช้ความพยายามในการตรวจสอบ เพื่อค้นหาสิ่งของที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุด ในทำนองเดียวกัน คนอื่นๆ อาจมองดิฉันเพียงผิวเผิน และไม่เห็นถึงบาปซ่อนเร้น และอารมณ์ที่ปิดบังเอาไว้ ผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีขอให้พระเจ้าค้นดูตัวเขา และทราบถึงจิตใจและความคิดที่วิตกกังวลของเขา ดิฉันจำเป็นต้องยอมให้ความสว่างของพระเจ้าส่องเข้ามาที่มุมมืดในหัวใจของดิฉัน พระเจ้าจะทรงช่วยดิฉันทำความสะอาดสิ่งที่มีอยู่ในใจ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความสว่างของพระเจ้าสามารถส่องสว่างแม้ในมุมมืดที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ขอบพระคุณสำหรับความรักของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ โปรดสำรวจใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสถิตอยู่ด้วย และช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อในพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ